ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีความสำคัญต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต การขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพจึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการดูแลผู้ป่วย สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส ร่วมกับมูลนิธิภิวัฒน์สาธารณสุขไทย กระทรวงสาธารณสุข และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ได้พัฒนาระบบสอนบัดดี้ แพลตฟอร์มจัดเก็บข้อมูลการให้บริการสุขภาพประชาชนเชิงรุกในระดับปฐมภูมิ และข้อมูลการสำรวจระดับครัวเรือน
เดิมทีเราบริการอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำแล้วพยายามพัฒนามากเลยก็คือการให้บริการอยู่ที่ชุมชนและที่บ้าน มาถึงวันนี้ก็เป็นยุคดิจิตอลเราก็ใช้อันเนี้ยเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่สามารถมาที่โรงพยาบาลได้เลย เราการให้บริการเพิ่มศักยภาพการดูแลถึงที่บ้านเนี่ยช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้น
สอนบัดดี้ ย่อมาจากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี เป็นหน่วยบริการสุขภาพแบบปฐมภูมิ ส่วนบัดดี้ คือคู่คิดของผู้ให้บริการ ซึ่งก็คือหน่วยบริการเชิงรุกที่ให้การดูแลและบริการประชาชนอย่างเข้าถึงใกล้ชิดเหมือนเป็นคนในครอบครัว ซึ่งโครงการนี้มีแนวคิดต่อยอดมาจากแพลตฟอร์มหมอพร้อมที่ใช้ในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งการลงพื้นที่ติดตามของสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส ครั้งนี้เป็นการทดสอบระบบร่วมกับผู้ปฏิบัติงาน ว่าระบบสามารถมีความคล่องตัวและสะดวกกับผู้ใช้งานหรือไม่ เพื่อพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพและใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
หมอครอบครัวเองหรือว่าเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยพยาบาลชุมชนที่เข้าไปเยี่ยมบ้านสามารถที่จะใช้ตัวแอปพลิเคชันสอนอบัดดี้เพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วข้อมูลตรงนี้นะครับสามารถส่งเข้าส่วนกลางแล้วเชื่อมกับโปรแกรมหมอพร้อมก็สามารถจะเชื่อมโยงข้อมูลทำให้ข้อมูลในการดูแลรักษาเชื่อมโยงด้วยกันคนไข้เป็นเจ้าของข้อมูลและสามารถที่จะให้หมอทุกคนที่ดูแลเขาได้รับรู้ข้อมูลด้านสุขภาพให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นและทำให้คนไข้ที่ดูแลตัวเองสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีและสามารถที่จะป้องกันโรคของตัวเองได้ด้วยครับ
สำหรับแพลตฟอร์มสอนบัดดี้ หน่วยให้บริการสุขภาพแบบปฐมภูมิ ที่มุ่งเน้นจัดเก็บข้อมูลการให้บริการสุขภาพประชาชนเชิงรุก ที่เข้าถึงการบริการสุขภาพที่บ้านได้ดีที่สุด โดยสามารถใช้งานได้บนระบบปฏิบัติการ ทั้ง ไอ โอ เอส และ Android บนอุปกรณ์ที่หลากหลาย และพกพาเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบสารสนเทศโรงพยาบาลได้ทุกระบบ ที่สำคัญ เจ้าหน้าที่สามารถออกปฏิบัติงาน และบันทึกข้อมูลได้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ทุกภาคส่วนใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการทำงานสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ สามารถติดตามผล วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก หรือประกอบการวางแผน และตัดสินใจระดับนโยบายต่อไปในอนาคต รู้จักเรามากขึ้นได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส และทางช่อง YouTube สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ